อันดับโลกและคะแนนสะสม 8 ทีมชาติในกลุ่ม C คู่แข่งของทีมชาติไทย รอบคัดเลือกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิก สหรัฐอเมริกา อันดับ 2 ของโลก คะแนนสะสม 357.13 อิตาลี อันดับ 5 ของโลก คะแนนสะสม 345.16 เจ้าภาพโปแลนด์อยู่อันดับ 7 ของโลก คะแนนสะสม 315.55 เยอรมนี อันดับ 12 ของโลก คะแนนสะสม 222.30 ทีมชาติไทยอยู่อันดับ 14 ของโลก คะแนนสะสม 210.94 โคลอมเบีย อันดับ 20 ของโลก คะแนนสะสม 165.23 สโลวีเนีย อันดับ 25 ของโลก คะแนนสะสม 136.38 เกาหลีใต้ อันดับ 36 ของโลก คะแนนสะสม 107.36